เราฝันนะว่า เมื่อคืนน่ะ เราฝันว่าพัดลมอ่ะ พัดลมที่ติดเพดานอ่ะ เราฝันว่าพัดลมที่ติดเพดานอ่ะ มันร่วงลงมา เราคิดแล้ววันเนี้ยแม่งต้องมีเรื่องอะไรที่แบบไม่ดีไม่ดีแน่เลย ปกติอ่ะเราก็สั่งของทาง Facebook ทาง Shopee อ่ะเราเป็นคนระมัดระวังตัวมากนะเพื่อนๆ คือว่า ถ้าเป็นสินค้าที่เอสั่งผ่าน Facebook เนี่ย เอจะเอาแบบเก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทาง แล้วทีเนี้ยไอ้สินค้าตัวเนี้ยเออะสั่งผ่านแอป Shopee นะ รู้ไหมมันส่งอะไรมาให้ มันส่งเม็ดแตงโมอ่ะ ร้านเนี้ย แล้วพอเราไปเช็คใน Shopee นะ คนส่งเนี่ยชื่อนายลีเบอร์นี้ที่อยู่อะไรของมันเนี่ย WRT อำเภอดูเพียงน่าน 5500 เฮ้ยเราว่ามันต้องเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่ๆเลยเนี่ย เราอะสั่งเม็ดฟู่2หลอดนะ คือตัวเอ๋อะสั่งเม็ดฟู่มัน2หลอดนะ เอ๋อะสั่งเม็ดฟู่มัน2หลอดแล้วดูที่มันส่งมาให้ดิ คือเอ๋อะสั่งเม็ดฟู่มัน2หลอดแล้วดูที่มันส่งมาให้อ่ะ เอ๋สั่งเม็ดฟู่มัน2หลอดนะดูที่มันส่งมาให้และร้านเนี้ยมันขายถูกมากเลยนะร้านอื่นอ่ะเขาขายหลอดละร้านอื่นนะเขาขายหลอดละ145ร้านเนี้ยแม่งมีเลข8ด้วยหลอกลวง ร้านเนี้ยขาย118ร้านอื่นอ่ะเขาขาย145ร้านเนี้ยขาย118แล้วคนอะไรชื่อนายลีเบอร์นี้เลยเนี่ย เบอร์นี้เลยเนี่ยมิจฉาชีพชัดๆแล้วไอ้ระบบของ Shopee เนี่ยคือเขาจะให้คืนสินค้าเราก็ไม่รู้มันจะต้องคืนสินค้าอะไรของมันในเมื่อมันไม่ได้ให้ที่อยู่มานะเนี่ย WRT อำเภอดูเพียงน่านเบอร์ชื่อนายลีเนี่ย ระบบของ Shopee เนี่ยมันเหมือนมันส่งซองเปล่ามาให้เราเลยนะเราคือไอ้ร้านมันชื่อนี่นะ เนี่ย ชื่อ J _4 R Y 6 Y J 41ไอ้สินค้าตัวนี้นะ ในเน็ตน่ะขายแพงมากเลยนะสินค้าตัวนี้ในเน็ตอ่ะมันขายอยู่ประมาณ 450นะ สินค้าตัวนี้ในเน็ตขายอยู่450แต่ว่าเราเห็นใน Shopee อ่ะมันขายอยู่150เราเห็นใน Shopee ขายไอ้บลูมดีแน็กเนี่ยเราเห็นใน Shopee ขายสินค้าตัวนี้อยู่145ก็ไม่รู้ว่าปลอมเปล่าแต่คิดว่าไม่เอาแล้วไม่ซื้อไม่สนแล้วไม่เอาแล้วแล้วเนี่ยแม่งก็แบบ คือเราอะเป็นคนระวังตัวนะไม่ใช่ว่าเราไม่ระมัดระวังตัว เราอะเป็นคนระมัดระวังตัวแล้วดูแบบมันส่งเหี้ยอะไรมาเนี่ยรหัสคำขอ แต่เราเก่าแต่เอ๋จะส่งอีเมลไปที่แอดมินมันอีกทีหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันส่งซองเปล่ามาให้เนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันเป็นซองเปล่านะแล้วก็มันก็เอาเม็ดเหี้ยอะไรมาเนี่ยแต่เราว่ามันเป็นเม็ดแตงโมนะมันเป็นเราคิดว่ามันเป็นเม็ดแตงโมนะเป็นเม็ด เราคิดว่ามันเป็นเม็ดแตงโมหรือไม่ก็เม็ดอะไรไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนธัญพืชอ่ะมันเหมือนเม็ด flaxseed อะไรสักอย่างอ่ะมันเม็ดอะไรอ่ะ เม็ดอะไรแต่เราว่ามันเป็นเม็ดแตงโมนะ มันเหมือนเม็ดแตงโม มันก็เหมือนเม็ดแตงโมแต่เราไม่รู้มันคือเม็ดอะไรของมัน เราอ่ะสั่งสินค้าใน Shopee มาประมาณโอ้ยหลายปีแล้วนะประมาณ 5-6 ปีอ่ะเราสั่งของกับทาง Shopee มา 5-6 ปีอ่ะเราไม่เคยเจอร้านไหนอ่ะที่ทำทุเรศเท่านี้มาก่อนเลยบางร้านเนี่ยมันส่งเสื้อผ้าไซส์เล็กมาให้เราสั่ง 3X มันส่ง 2X มาให้มันก็พอยัดได้นะแต่แน่นมากบางร้านอ่ะเราสั่งเสื้อผ้าไซส์คนอ้วนแต่มันส่งไซส์คนผอมมาให้มันก็ยัดเข้านะแต่แม่งโคตรคับเลยและไอ้ร้านเนี้ยที่ว่ามันส่งเสื้อผ้าผิดไซส์มาให้เราอ่ะมันเจอกรรมตามสนองเพราะว่ามันเจอฉ้อโกงเงินผ่านแอป Shopee มีมิจฉาชีพเนี่ยแฮ็กมันทีเนี้ยเราอ่ะเห็นว่าคือเราอ่ะด่าไอ้พวกเชี่ยเนี่ยมาหลายรอบแล้วเราอ่ะเป็นคนระวังตัวนะไม่ใช่ว่าเราไม่ระวังตัว เราอ่ะเป็นคนระวังตัวนะไม่ใช่ว่าเราไม่ระวังตัว เราก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะกล้าว่ะเฮ้ยแม่งกล้าคือคล้ายๆกับว่าคือเอ๋มองว่าพวกมิจฉาชีพพวกเนี้ยมันจะใช้ลักษณะเหมือนกับว่าความไว้ใจอ่ะ มันลักษณะมันเหมือนเป็นจิตวิทยาความไว้ใจ เอ๋คิดว่าพวกมิจฉาชีพพวกเนี้ยมันจะเป็นลักษณะใช้ความไว้ใจใช้จิตวิทยาเพราะว่าคนที่ทำงานเนี่ยคนที่เขากำลังทำงานอยู่บางทีเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากไงเช่น คนใช้ที่บ้านเนี่ยรับพัสดุให้ตัวเองอ่ะอยู่บริษัทเนี้ย แล้วก็ข้อความมันเด้งเข้ามือถือว่าได้รับพัสดุเรียบร้อยแล้วคือบางคนที่ว่าเขาทำงานบริษัทแล้วเขาอ่ะยุ่งๆอ่ะแล้วมันมีข้อความเด้งขึ้นมาว่าได้รับพัสดุแล้วเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็กดไงกดยืนยันรับสินค้าเนี่ย เหมือนกับว่าถ้าสินค้าสำเร็จนะสมมติสำเร็จเนี้ย แต่เราว่ามันหลอกว่ะ ถ้าสินค้ามันสำเร็จเนี่ยนะมันจะบอกให้เราให้คะแนนมัน ถึงจะด่ามันได้ เหมือนกับว่า ถ้าเรากดยอมรับสินค้าเนี่ยเราจะสามารถคอมเมนต์ได้ ถ้าเราอ่ะกดยอมรับสินค้าเราถึงจะสามารถคอมเมนต์มันได้นะ เดี๋ยวต้องส่งอีเมลไปจี้แอดมินมันอะ เพราะระบบของ Shopee มันจะให้ส่งของคืนอะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องส่งอะไรคืนในเมื่อมันส่งซองเปล่ามาให้กูอะ คือกูไม่รู้ว่ากูจะต้องส่งคืนเหี้ยอะไรมันในเมื่อมันส่งซองเปล่ามาให้กูอะ มึงจะให้กูส่งของให้คืนอะไรอะคือมันเป็นระบบปฏิบัติการของมันมันจะให้กูส่งของคืนมันอะแล้วทำจะให้ส่งคืนอะไรอันนี้มันเม็ดอะไรก็ไม่รู้อะมันเม็ดเหี้ยอะไรของมันไม่รู้อะ มันเหมือน เขาเรียกอะไรวะ มันเหมือนเม็ดแตงโมกับเม็ดเมลอนอะไอตัวอะไรอะ เรียกไม่ถูกมันเหมือนมันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับเป็นของที่แม่งแดกอะแล้วแม่งคายทิ้งอะมันเหมือนเป็นของที่มันแดกแล้วแม่งก็คายทิ้งแล้วแม่งก็เอาแพ็คแล้วก็ส่งอะเฮ้ยมันเหมือนอย่างนั้นน่ะมันทุเรศอะ คือถ้าร้านไหนอะมันขายถูก ถ้าร้านไหนอะมันขายถูกมากจนเกินไป ถ้าร้านไหนอะมันขายถูกมากจนเกินไป อย่าซื้อร้านนั้น แล้วถ้าร้านไหนอะมันไม่มีคอมเมนต์เลยอะถ้าร้านไหนนะ มันไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยอะอย่าซื้อ เพราะว่าร้านของไอ้เฮียเนี่ยนะ ร้านของนายลีเนี่ย ร้านของไอ้เฮียเนี่ย ไอ้นายลีเนี่ยนะ มันไม่มีคอมเมนต์อะไรเลย ร้านมันชื่อนี่เว้ย เราไปดูในระบบปฏิบัติการอ่ะ มันบอกมันชื่อลี เบอร์นี้ อำเภอดูเพียงน่าน ที่อยู่อ่ะ WRT นี่กูงงเลยอ่ะ เราจะให้เราส่งของไปให้ใครอ่ะ ในเมื่อมันไม่มีที่อยู่อ่ะ จะให้เราส่งของคืนกลับอ่ะ แล้วที่อยู่มันไม่มีอ่ะ เราเข้าไปดูในระบบปฏิบัติการ เราบอกตรงๆเรางงนะ เราอ่ะเข้าไปดูในระบบปฏิบัติการเพื่อที่จะเอาที่อยู่ไอ้เฮียเนี่ย ปรากฏว่า ในระบบปฏิบัติการนะ ในระบบปฏิบัติการอ่ะ มันบอกว่ามันชื่อลี ในระบบปฏิบัติการอ่ะ มันบอกมันชื่อลี มีเบอร์ แล้วก็ที่อยู่อ่ะ WRT มันไม่ได้มีที่อยู่มาให้อ่ะ เข้าใจไหม มันไม่มีบ้านเลขที่เนี่ย ที่อยู่มันเนี่ย WRT อำเภอดูเพียงน่าน แล้วชื่ออะไรชื่อลี เราว่ามันเป็นไอเนี่ย เราว่าไอเนี่ยมันตัวหลอกลวงในเน็ตเลยนะ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชัวร์เลยอะ คือเวลาจะซื้อสินค้าเนี่ย ควรจะเข้าไปดูที่คอมเมนต์ใต้ไอเนี่ย คือเวลาจะซื้อสินค้า เวลาจะซื้อสินค้าใน Shopee เนี่ย อย่าขี้งก เห็นแค่ว่าราคามันถูก เวลาจะซื้อสินค้าใน Shopee เนี่ย อย่าคิดแค่ว่ามันขายถูก เฮ้ย ขายถูก ไอเนี่ยมันมิจฉาชีพชัดๆเวลาจะซื้อสินค้าใน Shopee เนี่ย อย่าคิดแค่ว่ามันขายถูก เพราะว่าบางร้านอ่ะ มันเป็นมิจฉาชีพ ให้ไปดูตรงคอมเมนต์ด้วยว่า เนี่ย คนที่คอมเมนต์เนี่ย เขาคอมเมนต์อะไรบ้าง คนที่ให้คะแนนสินค้าเนี่ย ถ้าร้านไหนอ่ะ มันไม่มีใครคอมเมนต์เลยนะ ถ้าร้านไหนอ่ะ มันไม่มีใครคอมเมนต์เลยอ่ะ อย่าไปซื้อแม่มัน อย่างร้านเนี้ยโอเค เนี่ย ถ้าร้านไหนอะมันมีคนคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยค่อยสั่งมันเป็นความผิดของเราเองที่คิดว่าราคามันถูกเราก็เลยซื้อมันเป็นความผิดที่เราอะชอบซื้อของราคาถูกโดยที่เราลืมดูไปว่าร้านเนี้ยมันเพิ่งโพสต์ขายของ ร้านในลีเนี่ยไอ ร้านเนี้ยมันชื่อไอ้นี่นะเนี่ย J ขีดล่าง 4 RV 6 Y J 41ร้านมันชื่อนี้เลยเนี่ย ร้านมันชื่อนี้อ่ะ ร้านนี้นะหลอก J ขีดล่าง 4 RY 6 Y J 41เราว่ามันมิจฉาชีพอยู่แล้วล่ะมันไม่น่าลักษณะแบบเนี้ยสินค้าในร้านอ่ะมันขายเยอะมากสินค้าในร้านเนี่ยขายเยอะมากและราคาถูกมากกว่าร้านอื่นมันขายของตัดราคาร้านอื่นอ่ะ ไอ้ร้านเนี้ยมันขายของตัดราคาร้านอื่นนะ แล้วมันไม่ส่งสินค้าให้ส่งเป็นเม็ดแตงโมมา แสดงว่าร้านเนี้ยเป็นมิจฉาชีพแน่นอน มันขายของถูกกว่าร้านอื่นอ่ะไอ้ร้านที่ขาย150 180 150 180 250อ่ะคือพวกเนี้ยมันส่งของ แต่ร้านเนี้ยมันขายอ่ะ118และเลข8อ่ะมันเป็นเลขมิจฉาชีพไง เราอยากจะบอกนะว่าเวลาจะซื้อของทาง Shopee อ่ะให้ใช้สติวิจารณญาณให้ดีเห็นแก่ของถูก เราไม่รู้ว่ามันเป็นเม็ดอะไรอ่ะแต่เราคิดว่าเราคงไม่แกะออกมาดูหรอกเพราะว่าเราว่ามันคงกินแล้วมันคงคายทิ้งอ่ะเหมือนเป็นเม็ดแตงโมเม็ดอะไรสักอย่างอ่ะ มันเหมือนมันหยามไงคือพวกเนี้ยมันเป็นมิจฉาชีพรู้ป่ะ ขนาดใน Shopee ยังเชื่อถือไม่ได้เลยขนาดสั่งของใน Shopee ยังเจอแบบเนี้ย ขนาดสั่งของใน Shopee ยังเจอคนมาทำแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะสั่งของในเน็ตเนี่ยกรุณาระมัดระวังให้มากยังดีนะที่ว่าเราสั่งมันไม่ได้เยอะอะเราสั่งแค่200กว่าบาทอะ เราอะสั่งมันแค่เท่าไหร่เองอะ200กว่าบาทอะ236อะ แค่236บาทเองนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะ